สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับพบกันหนึ่งทุ่มตรงนะครับตอนนี้ หมอลำช่วงที่สองของบ้านขมิ้นหมอลำผีฟ้าหมอลำควงบ้านเฮ้านั่นแหละครับ อำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับบ้านขมิ้นตำบลแขมนะครับ มาชมบรรยากาศยามแลงๆนะครับวิถีความเชื่อชาวบ้านตะเฮ้านะครับเนาะเฉพาะกลุ่ม หมอแคนพบหมอแคนเอ็มทำหน้าที่มื้อนี้ครับหมอแคนจาก อ่าบ้านโนนสูงสางแก้วเพิ่นว่านะครับอำเภออุทุมพรพิสัยครับหมอแคน เมืองจันทน์นะครับจำชื่อบ้านเพิ่นบ่ได้เพิ่นบอกหลายเทื่อแล้วเนาะ นะครับ นี่คือบรรยากาศ ผู้เฒ่าผู้บ้านนี้เพิ่นว่าเรื่องลือในเรื่องของความสนุกสนานยามกลางคืนว่าซั่นนะครับก็คือสะเอิงล่ะครับผมทายไปหลายรอบแล้วก็คือม่วนของเพิ่นดีๆยามแลงๆนะครับนี่ผู้เฒ่าผู้เพิ่นก็มาเบิ่งให้กำลังใจกันนำ แต่ก็แล้วแต่เหตุเด้อครับเด้อแล้วแต่เพิ่นสิลงหรือเพิ่นสิมาจังได ในค่ำคืนนี้เนาะ นะครับนี่ผู้เฒ่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็มาเบิ่ง นะครับผลทั้งนาเพิ่นก็มีนะครับ ฝั่งถนนนี่คือโอ่งเนาะ เก็บกักน้ำไว้ดื่ม ฤดูฝนนะแต่ว่าน้ำฝนเพิ่นก็บ่ให้กินแล้วเด้นี่ครับ เอาให้เห็นถึงบรรยากาศ อ่าพื้นเพบ้าน ตะเฮานำเนาะครับเนาะ เวทีเครื่องแคบๆแต่เพิ่นเฮ็ดตู้ขึ้นสูงๆนะครับนี่บรรยากาศยามแลง หมอลำกำลังลงใหม่ๆด้วยครับกินข้าวแล้วใหม่ๆล่ำตั้งแต่เช้านะครับจัด เอ่อข้ามคืนบ้านขมิ้นจัดแบบโบราณ ฟังเสียงแคนม่วนๆจากหมอแคนพบนะครับ คุรุศาสตร์ปีสุดท้ายทั้งหมอแคนพบหมอแคนเอ็มนะครับหมอแคนดาราเอา ช่องนิคมออนทัวร์นี่แหละตั้งให้ครับ แสงสว่างโอเคครับมื้อนี้ มือสะเอิงนะบ่ค่อยชัดปานใดบ่ค่อยแจ้ง แต่มื้อนี้ก็คือแจ้งจางปางเลย นะครับ มีแฟนคลับมานั่งชมนำเด้อพี่น้อง
กินของก่อน
อืม
ให้กินของอยู่
ครับ
<laughs> กินของมาบ่ได้นะ
โอ้ของจังไดของจังได ล่วงเข่าบ่ <laughs> ยังสั่นได้อยู่บ่ <laughs> โอ้ ครับผมมีของไปบ่ได้เพิ่นว่าพ่อใหญ่เนาะหยอกๆไว้ซื่อดอกครับอืม อ่าเข้ามาแล้วครับ
โอ้ย
ชาวบ้านเอ่อกองเชียร์เพิ่นก็มาแจมมาชมนำนะครับ
มันหลาย ตีกันอยู่
ที่แคบเพิ่นว่าอาจจะโดด เวลาเพิ่นลงมานี่อาจจะระวังแน่นะ มันแคบ แต่ก็จัดได้อยู่ครับ ผู้เฒ่าผู้โอเนาะเว้าถึงว่าเศรษฐกิจชุมชนก็ดีญ้อนจัดปีนี้แบบนี้ละอยู่ในพื้นร้านค้าไปถามเบิ่งก็ได้ครับขายดีขึ้นเดะพวกน้ำดื่มพวก อ่าเครื่องดื่มต่างๆเนาะ ขนมนมเนยนะครับจัดงานแบบนี้กระจายรายได้เข้าสู่ถึงเลยบ่แม่นเข้าสู่ถึงชุมชนเลย มีการหมุนเวียนเอ่อมาซอยงานกันก็มีเงินจับจ่าย นะครับ สร้างเศรษฐกิจชุมชน นะครับในมุมมองในแง่อีก มุมเศรษฐกิจเนาะแต่มองในมุมของเอ่อหมู่พวกก็คือ สร้างกำลังใจให้แม่ใหญ่พ่อใหญ่นี่ล่ะให้มีความสุขนะครับบ่ให้ซึมเศร้านะครับ กิจกรรมของคนเฒ่าต่างจังหวัดก็ว่าได้เนาะครับเนาะ คันมองในแบบคนสมัยใหม่เนาะผมก็ว่าถือว่าผมคนสมัยใหม่อยู่ดอก <laughs> เพราะว่าก้าวผ่านในยุคสมัยมาคือกันนะครับ วิถีความเชื่อ ตั้งแต่ทางการแพทย์เข้าบ่ถึงพู้นล่ะเพิ่นนับถือมาตั้งแต่พู้นให้กำลังใจรักษา คือมี เกิดการเจ็บป่วยแล้วเอ่อรักษาไปหาหมอหาหยังก็บ่เห็นเพิ่นว่าแล้วมาเบิ่งหมอเบิ่งหยังก็เห็นเพิ่นว่า แม่ครูเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะเป็นข้อมูลจากเพิ่นมานะครับ หลักฐานที่ที่การการบอกต่อกันมานะแต่ว่าบ่ได้คือสิบ่ได้บันทึกเป็นหลักฐานนะ นอกจากพวกเอ่อผู้เพิ่นในมหาลัยเด้อเพิ่นสิเฮ็ด เรื่องวิจัยของเพิ่นนะครับ โอ้มีคนมา พี่น้องมาเชียร์นำนะ อืม อ่า มันก็ม่วนสิแหล้วเนาะมีหมอลำเนาะครับเนาะ อา ครับ เพิ่นมาเชียร์หมอลำ หมอลำแม็กบ้านสวนฝ้าย นี่ครับหมอลำแม็กผู้เพิ่นประสานงานให้ผม มาถ่ายหลายงานแล้วครับ เสื้อดำรพสตบ้านยายเอือด ที่หม้องเพิ่นเฮ็ดงานเนาะก็บอกได้เด้อครับเนาะ อ่ะพี่น้อง ชมจากภูเก็ตก็มีเด้อครับนะ บรรยากาศ ผ่านไปสิบกว่านาทีก็เริ่มลงกันหลายแล้วครับนี่ นะครับเริ่มลงกันหลายนะครับบางคนก็บ่สวงก็ต้องลงให้ได้นะครับนี่พูน พอใหญ่ไม่ใหญ่เนาะ นี่ครับลง นี่คือลงนะครับนี่คือสไตล์ลงของบ้านขมิ้นได้ลงเป็นหมู่ แต่จะได้สถานที่ครับแคบไปนิดนึงนะครับ อืม โอ้สินงามครับต้องแม็กมันนี่ใส่สินงามได้ เหลือม่วงๆเลยครับสินไหมเพิ่น
เอาละ แม่เจ็บแอว
แต่สำหรับกันเขาเนาะหมอลำยังหลายอยู่เด้ครับพูนมันเข้าบ่ได้ที่มันคับแคบเนาะพุ่นนั่งอยู่พุ่น ตอนนี้ก็เป็นกองเชียร์นะครับมาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะ นู่นนะ บรรยากาศสุดยอดนะครับ ได้ บรรยากาศวิถีบ้านเฮานะครับ
บ่ เอา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า
แฟนครับ มาชมเนาะตั้งทางหัวพุ่นเนาะก็มีนะครับเนาะ
อ้า เอาเงาเข้าไป เฮ้ย อ่า เฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้า เอา ฮึบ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  เฮ็ด เฮ็ด เวลาเฮ็ด มวน เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอ่า อ่าบานเนี่ย อ่า
อ่าลงแล้วครับลงแล้วครับ
ฮึบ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 
ลงแบบนุ่มๆ
อีสานไทย อ้าว อ้า เฮ้ยจ้า
นี่คือการลงแล้วนะครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดจ้าเฮ็ดจ้าเฮ็ดจ้า
ครับนี่คือวิถีความเชื่อชาวบ้านเนาะครับเนาะ ล่ำให้อยู่ดีมีแหงอยู่เย็นเป็นสุขนะครับอีก ศิลปะอีกหนึ่งแขนงของอีสานใต้นะครับศรีสะเกษนะครับวิถีความเชื่อชาวบ้านนะครับเฉพาะกลุ่ม ที่บ้านขมิ้นตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ